อีวากับมิติคณิตแห่งแรงโน้มถ่วง ตัวละครหลัก อีวา เด็กหญิงอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์อายุ สิบสอง ปี ศาสตราจารย์แม็กเวล นักฟิสิกส์ลึกลับจากห้องทดลองใต้ภูเขา จิปปี้ หุ่นยนต์ส่งลูกบาศก์ที่พูดเป็นตัวเลข แรงโน้มถ่วง กราวิเซลสิ่งมีชีวิตล่องหนที่ควบคุมแรงของจักรวาล ตอนที่หนึ่ง ประตูสมการ วันหนึ่งขณะอีวากำลังคำนวณเลขฟีโบนัชชีอยู่ในห้องนอนบนกระดานไวท์บอร์ดที่เธอใช้วาดสมการกลับเกิดการสั่นสะเทือนจู่ๆวงกลมพาย กลางกระดานก็กลายเป็นพอร์ทัลหมุนวนดูดอีวาเข้าไป ยินดีต้อนรับสู่มิติคณิตแห่งแรงโน้มถ่วง เสียงของศาสตราจารย์แม็กเวลดังขึ้นพร้อมกับหุ่นยนต์จิปปี้ที่พูดว่า สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองหกห้าสาม ยินดีต้อนรับ ตอนที่สอง สมการที่ควบคุมแรงโน้มถ่วง ศาสตราจารย์แม็กเวลพาอีวาไปยังแท่นหินโบราณที่มีสมการแรงโน้มถ่วงของนิวตันสลักไว้ F G M M R สมการนี้คือกุญแจควบคุมกราวีผู้คุมแรงดึงดูดหากสมการนี้ถูกเปลี่ยนจักรวาลจะโกลาหล แต่แล้วกราวีที่มีตัวตนล่องหนกลับบิดสมการให้กลายเป็น F G M M R ทำให้แรงโน้มถ่วงอ่อนลงทั่วทั้งมิติทุกสิ่งลอยขึ้น ตอนที่สาม คณิตศาสตร์กู้โลก อีวาใช้ความรู้คณิตศาสตร์คำนวณหาค่าความเบี่ยงเบนจากแรงโน้มถ่วงเดิม เธอร่วมมือกับจิปปี้ที่ใช้จำนวนเชิงซ้อนและกราฟเวกเตอร์เพื่อระบุตำแหน่งของกราวี ถ้าเราย้อนค่า R ในสมการเป็นฟังก์ชันของเวลาเราจะสร้างสนามแรงโน้มถ่วงจำลองได้อีวาวางแผน เธอสร้างสมการใหม่ด้วยอนุพันธ์ F T G M M R T แล้วใช้คลื่นเสียงไซน์ปล่อยออกมาเพื่อกระตุ้นให้แรงโน้มถ่วงกลับมาเป็นปกติ ตอนจบ สมดุลแห่งจักรวาล เมื่อสมการถูกฟื้นฟูกราวียอมรับความผิดและสัญญาจะไม่เล่นกับสมดุลอีกอีวาได้รับของขวัญจากศาสตราจารย์เป็นลูกบาศก์ควอนตัมที่จะพาเธอกลับบ้านและเปิดประตูสู่วิทยาศาสตร์มิติอื่นๆได้ในอนาคต ข้อคิดจากนิทาน คณิตศาสตร์คือภาษาของจักรวาลและฟิสิกส์คือเรื่องราวที่มันเล่าให้เราฟัง